สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้อันเดี๋ยวเปลี่ยนดินให้บัวบกก่อนครับผม นี่เขาเอิ้นบัวบกโขดเด้อครับผม บัวบกโขด เฮาอ่ะเปลี่ยนดินให้เพิ่นก่อน แต่ก่อนเพิ่นกระถางน้อยๆครับผม เวลาเฮาอยากขยายต้นพันธุ์เพิ่นนี่ เฮาก็ขยายอันกระถางขึ้นมาเรื่อยๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง มันบ่ได้ยากดอกครับผม ดินก็เป็นดินพวกมูลไส้เดือนครับผม ผสมใบก้ามปู มูลไส้เดือนผสมใบก้ามปูเด้อครับผม แต่ว่าดินอันอันนี้ของเพิ่นนี่ ตอนผมไปเอามาเนี่ยอยู่ในป่าพุ่นเด้ครับผม ไปเจออยู่ในป่าครับผม เดี๋ยวผมสิยกรากเด้อครับผม เป็นวิธียกรากของ ใบบัวบกเด้อครับผม บัวบกสู้ชีวิตครับพ่อแม่พี่น้อง สู้ชีวิตขนาดครับผมพู้นน่ะเบิ่งเอาโลดครับทุกคน มันบ่ได้ยากเด้ครับผม แต่ว่าอย่าพยายามกดเด้อครับผม อย่าพยายามกดเด้อ เดี๋ยวรากแก้วมันสิขาดเด้อครับทุกคน แต่ว่าอันนี้ผมยังบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อครับผมนี่ เบิ่งกล้องแพนมา ไอ้เป็นกวักครับผมนี่ เขาเอิ้นว่ากวักเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเด้อครับผม ผม ผมมันผมปลูกแล้วครับผม กวักเรียกทรัพย์ผมปลูกแล้ว มันมีสรรพคุณหลายอย่างเลยครับผม สรรพคุณพุทธคุณ แบบว่าเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเรียกลูกค้าเรียกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมที่ว่าเป็นเงินเป็นคำเข้ามาเด้อครับผม เดี๋ยวผมจะ แยกหลายอย่างอยู่ครับทุกคน อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนกระถางเด้อครับผม แต่ว่าเราก็เฮ็ดเบาๆเด้อครับผม เฮ็ดเบาๆ เพราะว่าหยัง เดี๋ยวงานมันสิเข้าเด้อครับผมพ่อแม่พี่น้อง นี่ เราก็ขยายกระถางเพิ่น จากกระถางเนี่ยเปรียบเทียบ จากกระถางเล็กครับทุกคน มันก็ขึ้นมาเป็นกระถางใหญ่ เดี๋ยวหัวเพิ่นก็สิใหญ่ครับทุกคน ตักเอาดินมูลไส้เดือนนี่แหละครับทุกคน เราก็เอาดินเก่าออกเด้อครับผม เพราะว่าดินเก่ามันบ่มีแร่ธาตุบ่มีหยังแล้วครับผม ดินเก่ามันบ่มีแร่ธาตุ เราก็เอาออกครับ แต่ว่าอย่าพยายามอย่ากดเด้อครับผมพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวรากแก้วมันสิขาดครับ เดี๋ยวงานสิเข้าเด้อครับผมทุกคน เวลาอั่นนี่ก็อย่ากดหลาย เพราะว่าหยัง มื้อนี้เวลาว่างหลายแรงครับทุกคนก็เลยเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อันนี้เราก็เปลี่ยนครับผม อืม อันนี้ก็เปลี่ยนเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง อืม ตัวนี้ก็แจ่มคือกันเด้อครับผม แจ่มครับทุกคน เราก็ขยาย ขยายกระถางขึ้นมาอีกครับทุกคน นี่เป็นการขยายเด้อครับผม เราก็เอาพวกดินนั่นนี่แหละครับ ดินมูลนั่น พวกมูลไส้เดือนพวกนี้แหละครับผม เราก็เอาหัวใส่ แต่ว่าพยายามอย่ากดเด้อ ผมเน้นเด้อครับผม พยายามอย่ากดเวลาปลูกนี่ ถ้ากดนี่งานเข้าเลยเด้อครับผม ถ้าเรากดนี่เดี๋ยวงานสิเข้านี่แหล้วครับผม มันก็งามอยู่ครับผม แล้วแต่คนมักดอกครับ คนบ่มักก็ว่าบ่งามแหล้วครับผม แต่ว่าผมก็งามอยู่หั้นแหล้ว ผมเป็นคนมักปลูกต้นไม้ครับผม อันนี้นี่สิยากแน่เด้อครับทุกคน บ่แม่นหยังเดะ หนามหลายครับผมพ่อแม่พี่น้อง นี่วิธีเอาออก เคาะเลยครับผม ดินแน่นแฮงครับ นี่ เบิ่งเอาโลดครับผม เรียบร้อยแล้วจักอิหยังเป็นอิหยังเด้อครับผมทุกคน หัวใหญ่แฮงเด้อครับผม เราก็ขยายครับผม นี่ล่ะ พยายามอย่าให้รากแก้วมันขาดเด้อครับผม ถ้ารากแก้วขาดนี่สิงานเข้าเด้อครับผม รากแก้วหลายหลาย เขาเอิ้นหยังก่อนอันนี้ แคนตัสครับผม แคนตัส
ค่ะซักเสร็จหรือยัง
แคนตัส เป็นไม้แบบที่มาจากอันผู้ใดครับผม ทะเลทราย ทะเลทราย แคนตัสทะเลทราย หัวมันกำลังงามเลยครับผม
ควรนั่งดีดีดี
เดี๋ยวผมสิหากระถางใหญ่ๆครับผม ต้องเอาเพิ่มกระถางด้วยครับทุกคน ถ้าอยากได้หัวใหญ่ๆเราก็ต้องเอากระถางใหญ่ พอดีบ่ เนาะ เราต้องเพิ่มกระถางแบบกระถางใหญ่ๆขึ้นครับ ถ้าเราอยากได้แบบ ดินนึงอะดินสูตรเด็ดเด้อครับผม สูตรเด็ด บ่ได้ทำเองหรอกครับผม ไปซื้อเขาเจ้ามาครับผม แต่ว่าเว้าเรื่องสรรพคุณสูตรมันซื่อๆครับทุกคน แต่ว่าตัวนี้ต้องระวังเด้อครับผม ระวังอีหยังดิ ระวังเรื่องน้ำนี่แหละครับผม น้ำหลายแฮง
พกอะไรเดี๋ยวไปล้างดู
ตัวนี้นี่กดบ่ได้เลยครับผม เดี๋ยวงานที่เข้ามือพร้อมเด้อครับ เรื่องของเรื่องอะ ปลูกไว้แล้วก็ทุกคนว่าคือใส่ดินหลายแท้ เวลาเรารดน้ำลงเดี๋ยวมันก็ลงเองครับทุกคน เดี๋ยวเวลาเรารดน้ำมันก็ลงครับผมดินนี่ เพราะว่าผมบ่ได้กดดินเด้อครับทุกคน ผมบ่ได้กดดินลง เพราะว่าหยัง เวลาเรากดหลายเดี๋ยวมันสิรากแก้วมันสิขาดเด้อครับ พยายามอย่ากดเด้อครับผม นี่แหละ มันก็สิงามเองครับผมทุกคน เดี๋ยวเวลาเรารดน้ำแล้วมันก็สิงาม ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดซับ กดไลค์กดอันนั้นให้แหน่เด้อครับผม เป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลคนผู้ไทยคือเก่าหั้นละ คอมหมอคอมเมนต์มาได้เด้อครับทุกคน บ่แม่นการเชิญชวนเด้อครับผม เป็นการบอกครับผม บอกกล่าวว่า ถ้าผู้ใดถูกใจถูกหยังก็กดให้แหน่ครับผม
จานกับข้าวเก่าเคลียร์ออก
หลายแฮงครับผม เป็นกำลังใจให้เด้อครับผม โอเคครับ